สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องที่ตลกจะมาเล่าให้ฟังนะคะ พอดีมีไม่รู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องเนาะ นะเขาก็ถามเข้ามาว่า เนี่ย ฝรั่งเขาส่งกระเป๋ามาให้นะคะ จะให้ช่วยรับเงินนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รูปของฝรั่งคนนี้ นะคะ ทีนี้คือ เขาบอกว่า ถ้าฝรั่งส่งพัสดุมาเนี่ย ให้เราช่วยรับกระเป๋านะ แล้วข้างในมีเงินนะคะ เขาก็มาถามแอดมินว่า แบบนี้คือโดนหลอกใช่ไหมนะคะแอดมินก็บอกเขาว่าใช่แล้วล่ะ ถ้ามันส่งกระเป๋ามา แล้วก็บอกเราว่าข้างในมีเงินนะคะ ให้คุณเนี่ยบล็อกเขาไปเลยค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนายคนนี้เนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่า เขาให้ผมติดต่อเบอร์นี้ค่ะ เขาก็มีเบอร์โทรหนึ่งมาให้แอดมินนะ แอดมินก็บอกเขาไปว่า สามีแกล้งสามีแกล้งนะ แอดมินก็บอกเขาไปว่า คุณต้องบล็อกเบอร์นะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอมันข่มขู่นะคะนะคือเราไม่ต้องไปเสียเวลากับมันไงนะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของแอดมินนี่แหละ เพราะว่าแอดมินไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลามานั่งอธิบายให้คุณว่าอะไรเป็นอะไรนะ เราแค่ช่วยคุณดูว่าเออใช่ไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็คือคุณก็หยุดไปเลยนะคะแต่นายคนนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณโทรเบอร์ที่ผมส่งให้เนี่ยไปถามเขาดูก่อนว่าจริงไหมผมถึงจะเชื่อคุณนะขอโทษนะครับ ผมไม่กลัวผมไม่กล้าคุย กลัวจะหลงนะ เขาจะให้แอดมินโทรไป confirm นะ แอดมินไม่รู้จะพูดยังไงค่ะนะ คืออย่างนี้นะคะ คนที่กำลังมีปัญหากำลังคุยกับสแกมเมอร์คือพวกคุณนะคะ ไม่ใช่แอดมินนะคะ แต่แอดมินเนี่ยมีประสบการณ์ทั้งทำงานในบริษัท และเคยทำงานในธนาคาร ขั้นตอนพวกนี้คือแอดมินจะรู้ค่ะว่าเขาทำกันยังไง เราก็เลยมาทำคลิปแจ้งเตือนค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไหนแบบ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เพราะว่าความเสี่ยงมันอยู่ที่คุณ คุณเลือกได้ว่าคุณจะทำยังไงต่อนะคะเราไม่บังคับนะคะเพียงแต่ว่าถ้าคุณถามแอดมินเนี่ย แอดมินก็คือช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมอะนะ เราไม่อยากเห็นคุณต้องเสียเงิน เสียความรู้สึกนะคะ ก็ต้องแจ้งคุณไปตามตรงค่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอเนี่ยคืออะไรนะคะถ้าเป็นสแกมเมอร์เนี่ยคุณก็บล็อกไปเลยนะ หรือถ้าจะคุยก็คุยต่อได้นะแอดมินก็จะบอกคุณว่า คุณแค่อย่าไปโอนเงินให้เขาก็พอนะคะ เราไม่ได้ห้ามว่าคุณห้ามคุยกับสแกมเมอร์เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของแอดมินค่ะนะ แอดมินแค่ มา แจ้งเตือนเท่านั้นเองไม่อยากจะให้ ทุกคนเสียเงินนะคะ ส่วนคุณจะเชื่อไม่เชื่อไม่ต้องให้แอดมินไปพิสูจน์เพราะว่าแอดมินไม่มีเวลาไปช่วยคนพิสูจน์นะคะ ถ้าคุณอยากจะพิสูจน์คุณก็ลุยต่อนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าโอนเงิน ไม่ว่าเขาจะกล่าวอ้างอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็อย่าไปโอนเงินให้เขานะ อย่างน้อยๆ คือแอดมินได้ช่วยคุณป้องกันในระดับหนึ่งไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ขำมากนะคะเวลาอ่านข้อความของคนที่ถามเข้ามาในแต่ละวันนะคะบางคนคือแบบที่แอดมินบอกไงคะว่า คุณมีสปิริตในการตรวจสอบอะแต่ว่าทีนี้คือคุณต้องตรวจสอบให้มันถูกคนนะคะคุณต้องดูว่าใครมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะคะ อย่างแอดมินไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณนะคะคุณจะให้แอดมินทำนู่นทำนี่แอดมินก็ไม่ต้องสนใจคุณก็ได้ไงคะนะแต่คุณควรจะเอาสปิริตตรงนั้นไปตรวจสอบสแกมเมอร์หรือนักต้มตุ๋นที่คุณกำลังคุยอยู่ ให้เขาเนี่ยแสดงหลักฐาน และพูดให้คนเห็นว่าเขาไม่ได้มาหลอกคุณนะ ไม่ใช่มาตรวจสอบแอดมิน <laughs> มันไม่มีความจำเป็น เข้าใจหรือเปล่า คนเราเวลาทำอะไรเนี่ยนะ ต้องทำให้มันตรงประเด็นนะ ต้องเกาให้มันถูกที่อะนะ ไอเนี่ยไม่ได้มาหลอกคุณแล้วคุณจะมาให้ฉันพิสูจน์ทำไมความจริงอะนะฮะ <laughs> พูดแล้วก็ไม่รู้จะขำยังไงค่ะนะ หลายๆคนนะฮะมาแนวเนี้ยคือเตือนไปแล้วล่ะก็จะประมาณว่าไม่เชื่อหรอกนะฮะเพราะว่าทางโน้นนะเขาหลักฐานแน่นนะฮะก็หลักฐานแน่นคุณก็คล้อยตามเขาไปสินะแต่ห้ามโอนเงินนะแอดมินจะบอกคุณอย่างนี้นะห้ามโอนเงินนะถ้าคุณโอนเงินเมื่อไหร่คือคุณจบนะแอดมินไม่รับผิดชอบอะไรนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบอะไรในชีวิตของคุณ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังค่ะ เผื่อเวลาเราไปถามคำถามใครเนี่ย เราต้องถามให้มันถูกที่ถูกเวลาและถูกคนนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ย คุณไปถามผิดคนเนี่ย คุณก็จะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้อง และถ้าเกิดว่าคุณตรวจสอบผิดคนเนี่ย คุณก็จะเสียเวลาเปล่าๆนะคะแต่คุณเลือกที่จะเชื่อสแกมเมอร์อันนั้นมันก็เป็นเรื่องแปลกแล้วนะคะแต่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าสแกมเมอร์เขาก็คือเขาฝึกมานะคะเขาพูดจาหว่านล้อมคุณจนคือเขาใช้เวลาหลายเดือนนะคุณจะไปเชื่อแอดมินได้ยังไงนะแอดมินแค่ตอบคุณภายใน 5 นาทีนะ <laughs> ว่าเจอสแกมเมอร์แล้วนะคะบล็อกค่ะ <laughs> โอเคจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ